เหลียง Chapter 3 สวายดีมอน ปี 1632 ทำไมอยู่เธอก็ถึงพูดขึ้นมาได้ล่ะฮะ ไม่ใช่ว่าเธอใบ้ได้ยังไง ฉันจ้องไปที่ตาของเธอ ในขณะเดียวกันก็ยังกดเธอลงไปอยู่ เธอพูดจริงๆสินะเนี่ย ตาของเธอหน้าแดงก่ำไปหมด แล้วก็ยากที่จะหายใจออกมาได้ เพราะฉันทับเธออยู่ นี่ก็ตาม เมื่อกี้ถึงมาขอร้องให้ฉันไว้ชีวิตเธอ ชัดเจนเลยล่ะ นี่ความกลัวที่ฉันทำให้เธอเป็นทำให้เธอพูดได้ขึ้นมาเลยได้ยังไงเนี่ยฮะ บ้าจริง ไม่มีทางอะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าคนเป็นใบ้รักษาได้ด้วย เด็กผู้หญิงคนนี้ต้องมีแผนอะไรบ้าๆอยู่แน่เลย ถึงปลอมตัวเองเป็นใบ้เพื่อจัดการคนอื่นตอนไม่ทันระวังตัว พูดออกมา ทำไมถึงทำตัวเป็นใบ้ฮะ แล้วไปเอามีดตั้งมาจากไหน ฉันสติหลุดใส่เธอ แล้วมองไปที่มีดตรงนั้นที่หลุดไปจากมือเธอแล้ว
两爷，
คุณเหลียง
刚压死我了！
คุณกำลังจะ บีบคอฉันอยู่ฉันพูดไม่ได้ เธอขอร้องให้ฉันไว้ชีวิต ฉันมองไปที่เธอ แล้วก็ถอนหายใจ ฉันจับมีดที่เธอทำตกขึ้นมา มือซ้ายของฉันจับแขนเธอไว้ และมือขวาของฉันก็เอามีดไปไว้ที่คอของเธอ ฉันจ้องเธออย่างตาเขม็ง แล้วก็หยิบเธอขึ้นมาจากพื้น แขนมันเจ็บ หนูยืนไม่ได้
腿被压得坏了，
ยืนไม่ไหว
站不起来了。
เธอลุกขึ้นมา โซซัสโซเซเหมือนกับลูกกวางเพิ่งเกิดใหม่เลย พูดมา เด็กเปรต ทำไมถึงทำตัวเป็นใบ้ฮะ ทำไมถึงทำตัวเป็นใบ้ ฉันจ้องเธอ แล้วก็พูดอย่างชัดเจนให้เธอได้ยิน ในขณะเดียวกัน ฉันก็ยังเอามีดไว้จ่อที่คอของเธอเหมือนเดิม ฉันยังคงเลือดร้อนหลังจากที่โดนเธอโจมตีอยู่ ไม่ช่วยไม่ได้อะนะ ก็จริงอะ ไอเด็กนี่มันพยายามจะฆ่าฉันทันทีเลยสินะเนี่ย ถ้าเธอไม่พูดอะไรแล้วก็ฉันต้องจัดการเธอ แน่ๆเลย
别杀我！
ยกโทษให้หนูด้วยหนูจะพูดละ
我什么都说。
หนูจะพูดให้หนูเถอะ
我之前装成哑巴，
หนูแค่แกล้งเป็น
是怕被尹三认出来。
ใบ้เพื่อจะไม่ให้หยินฉานสงสัยหนูอะ
尹三他是人牙子，
หยินฉานเป็น
怕他问的多了会起疑心，
พ่อค้ามนุษย์ หนูแค่กลัวเขาจะถามคำถามเยอะเกินไปหนูก็เลยทำตัวเป็นใบ้ไปเลยน่ะ
便干脆装成哑巴。
แล้วเธอกลัวอะไรฮะ ถ้าเขารู้สึกขึ้นมา
我想杀豚妖，
หนูจะ ไปหาปีศาจหมูหนูให้เขาสงสัยไม่ได้หรอกนะ
不能被他怀疑。
ปีศาจหมูกันเหรอ เธอไม่สบตาฉัน แล้วก็พูดถึงเรื่องนั้นมาทำให้ฉันสงสัยขึ้นมาอีก อะไรกันแน่วะเนี่ย ปีศาจหมูอะไรกัน ทำไมอยู่เธอก็พูดถึงมันขึ้นมานะ
良爷，
คือคุณเหลียง
其实
จริงๆแล้ว
尹三骗了你和星爷。
หยินฉานโกหกคุณน่ะทั้งคุณทั้งคุณเฉียงด้วยเลย
你们不是把我们送去富贵人家，
จริงๆแล้วคุณไม่ส่งพวกเราไปหาบ้านใหม่
是要送我们去豚妖那里做菜人。
จริงๆ คุณส่งพวกเราไปหา ปีศาจหมูอ่ะเพื่อไปเป็นอาหารของมันน่ะ ฮะ โอ้
你一把我们卖去洛阳，
ขายพวกเราไปที่ลกหยาง
我们就要被豚妖给吃了。
ไปเป็นอาหารใน เมนูของพวกนั้นน่ะ เธอรีบร้อนที่จะพูดออกมาแล้วมีน้ำตาไหลออกมา ถ้าไม่ทันระวังตัวเรื่องนี้เลยแฮะ ตกใจใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ลิ้นกับฉันก็เคยคุยเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นอยู่นะ ว่าพวกแกะพวกนี้มันกลายเป็นอาหารหรือเปล่า ฉันรู้ถึงความหมายของอาหารเรื่องนั้นนะ มันเหมือนหมายถึงว่าผู้คนน่ะ ถูกกินยังไงล่ะ ฉันจำได้ว่าเคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาครั้งแรกก็ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กอยู่ ไปในยุคที่มันยังสงบสุขอยู่เลยอ่ะ มันทำให้ฉันขนลุกเลย แต่ในช่วงปีนี้มันมีความอดอยากมากขึ้นที่ฉาน ฉันได้ยินว่าบางแห่งนี่โดนหนักมากเลยอ่ะ พวกเขาก็เลยขายเด็กเพื่อจะไปหาอาหาร บางคนก็ขายเมียน้อยเพื่อไปเอาเงิน หรือบางคนก็ตัดชิ้นส่วนอวัยวะไปขาย มันฟังดูลำบากดูแย่มาก แต่มันไม่ใช่ สิ่งที่แต่งขึ้นมาเลยนะเนี่ย นี่แกะที่ฉันไปส่ง จะกลายเป็นอาหารที่นั่นจริงๆเหรอเนี่ย
洛阳城里有一头豚妖，
ที่ลกหยางอะนะ มันมี
它重千斤，
ปีศาจหมูอยู่ที่หนักเป็น100ปอนด์เลย
生性好食人。
พันๆปอนด์เลยอะ แล้วก็ชอบกินเนื้อมนุษย์ด้วย
他有千年修为，
ใน1,000 ปีที่แล้วนะ
能化身人形，在旁人看起来，
เขากลายร่างเป็นมนุษย์
他是洛阳最富贵的人，
แล้วก็ทำให้ตัวให้เหมือนเป็นคนรวยที่สุดในโลกหยางล่ะ
但他其实就是个无恶不作的大妖怪。
จริงๆแล้วเป็นปีศาจ เอ๋
我们全家住在洛阳附近，
ทั้งครอบครัวของเราแหละใช้ชีวิตอยู่ใกล้ๆโลกหยางล่ะ
爹是给屯妖种田的佃农。
พ่อหนูเป็นชาวนา
他有一次来我家看地时，
ทำงานเพื่อปีศาจสุกรนั่น แล้ววันหนึ่งอยู่เขาก็มาหาพวกเรา
看上了我姐姐，便和我爹说
แล้วก็เหมือนเขาจะชอบพี่สาวของฉัน
想纳姐姐为妾。
เขาก็เลยขอพ่อฉันให้พี่สาวฉันมาเป็นเมียน้อยน่ะ
爹爹怕他，
พ่อกลัว
便同意了。
พ่อก็เลยยกให้เธอให้เขาไป
没多久后，
ไล่ไปนานพี่สาวฉันก็หายตัวไป
姐姐便失踪了。这之后，爹爹去问姐姐的情况，
พ่อไปเพื่อถามเกี่ยวกับเธอ แต่เขาก็บอกว่าเธอขโมยของไปแล้วก็หนีหายไปเลยอะ
他们说姐姐偷东西跑了，找不到人了。
ตามหาเธอไม่เจอ อืม อืม
我不信姐姐会偷东西，
หนูไม่เชื่อหรอกว่าพี่สาวหนูจะขโมยของอ่ะ
整天哭闹，
หนูร้องไห้ทุกวันนะอยากเจอพี่สาวหนูอีกครั้งหนึ่ง
说是要见姐姐。直到有一天，
จนในวันที่สุดแล้ว หนูก็ฝันถึงเธอเธอบอกว่าเธอโดนปีศาจนั้นกินไปแล้วอ่ะ
我梦到了姐姐，姐姐说她被豚妖吃了，
แล้วบอกว่าให้ฉันไปแก้แค้น เธอบอกว่าปีศาจนั่นน่ะ
希望我给她报仇。
มันไม่เลือกอะไรซ้ำอ่ะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงแต่กินเด็กด้วยล่ะ
她还说豚妖的口味越来越刁，以后不只要吃女人，还要吃小娃子。
อืม เอ๋
姐姐还跟我说，
เธอบอกฉันว่าหมูสุกรน่ะ
豚妖让华州的尹三做人牙子的活，
ได้ วางแผนกับหยินชาดไว้ที่หงซั่ว
给他送孩子吃，
เขาจะจับเด็กออกมาให้อาหารแล้วก็
让我找机会给他报仇。
เธออยากให้ฉันไปแก้แค้นโดยเร็วเลย เออ ฉันฟังอย่างเงียบๆเกี่ยวกับเรื่องราวของเธอแล้วก็คิดอยู่สักพักหนึ่ง ไม่น่าเชื่อแฮะ ใช่ ไม่น่าเชื่อแฮะ <laughs> ที่เธอพูดเกี่ยวกับ การกินมนุษย์มันก็ไม่ตรงกับฉันเลย ฉันคงไม่ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนะ ต่อฉันเป็นโจรก็ตามอะนะ ก็ดีแล้วแหละ <laughs> แต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องหมูสุกร 1,000 ปีที่แล้ว แล้วก็ความรู้ของเธอมาจากพี่สาวของเธอในฝันเนี่ยนะ นั่นฟังดูไม่ขึ้นเลยแฮะ มันฟังดูไม่ขึ้นจริงๆอ่ะ ไม่มีทางเลยอ่ะ เชื่อตัวเธอจะทำเป็นใบ้ แล้วก็ให้หยินฉานพาเธอไปหาหมูสุกรนั่นนะ ฮะ ฉันถามไปด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่ค่อยเย็นชาเท่าไหร่เมื่อกี้ เจ้าเด็กนั่นก็พยักหัวขึ้นมา แล้วเธอคิดว่าฉันจะเชื่อเรื่องพวกนั้นของเธอเหรอ เกี่ยวกับหมูสุกรกินคนหมูสุกร หมูสุกรอะไรไม่ใช่ ปีศาจหมูกินคนอะนะ แล้วพี่สาวเธอก็บอกว่า มาเข้าฝันเธอเนี่ยนะ บ้าหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่รู้กันนะว่าเด็กอย่างพวกเธอเนี่ยไปหาเรื่องโกหกอย่างนี้ได้ยังไงอะนะ ถ้าเธอต้องการไปที่ หาหมูสุกรจริงๆแล้วเธอจะจัดการฉันทำไมฮะ ถ้าฉันตายขึ้นมาแล้วใครจะพาเธอไปล่ะ ฮะ แล้วเธอจะไปแก้แค้นให้พี่สาวเธอยังไง คิดดูสิ จะโกหกก็โกหกให้เนียนหน่อย หลังจากที่ไม่สนใจเรื่องที่พูดถึงเรื่องพวกนั้นเกี่ยวกับหมูสุกรกินคนหรืออะไรก็ตาม ฉันก็จับไตได้ว่ามันมีช่องโหว่อยู่อย่างหนึ่งอะนะ จริงๆคำพูดของเธอก็พอจะเข้าใจได้ว่าเพราะอะไรเธอถึงแกล้งเป็นใบ้แล้วก็มีมีดอยู่ด้วย แต่มันก็ไม่ได้อธิบายว่าทำไมเธอโจมตีฉันเมื่อกี้อะ มันไม่มีเหตุผลเอาซะเลยอะ ถ้าฉันตายขึ้นมาแล้วใครจะพาเธอไปหาหมูสุกรนั่น แล้วก็ตาม เด็กนั่นก็เงียบไปเลยแฮะ สงสัยจะตอบคำถามฉันไม่ได้สินะเนี่ย เธอก้มหน้าเธอไปแล้วก็หยุดพูดไป เห็นเธอเงียบอย่างนี้ ฉันยิ่งสงสัยขึ้นไปอีก ฉันอยากจะถามคำถามให้รู้ความจริง ไงต่อดีล่ะเนี่ย ฉันจัดการเธอเลยดีไหมนะ จัดการไอ้คนโกหกนี่ซะ หรือไปปลุกไอ้ลิ้นให้ตื่นขึ้นมา แล้วก็มาดูกันว่าจัดการเธอยังไงดี ฉันคิดแล้วกัดลิ้นตัวเองอี เฮ้ย อยู่ฉันก็รู้สึกว่ามีอะไรลงมาที่ฝ่ามือฉัน หนูกลัว หนูกลัวมากๆเลยนะ
因为我很怕，太怕了。
เออ
师爷
ในตอนกลางวัน
白天的时候
คุณเฉียง
不是说了吗？
บอกพวกเราว่าถ้าพวกเราไม่ฟัง
说如果我们不听话，会
จะจับเรากิน
把我们活活生吃。
แล้วหนูก็คิดว่าพวกคุณก็เป็นปีศาจ
我以为
สุกรเหมือนกันนะ
你们也是豚妖，
ทำให้หนูกลัวมากอะ มันมี
越想越怕，
ฝันร้ายด้วย แล้วตอนนี้ก็
刚刚就做噩梦了。
เหมือนกันนะ เออ หนูแค่
方才
ซ่อน
我把刀藏在曲库里，两爷看着我结束，
มีดไว้ใต้กระโปรงหนู ถ้าคุณไม่หันหลังไปแล้วก็
他在曲库肯定能看到刀。
คุณคงเห็นมีดที่หนูซ่อนเอาไว้แน่นอนเลยล่ะ เอ๊ะมัน
两爷这次
แต่คุณหันไปครั้งนี้ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำอ่ะ
没过神去，没看，但若是下次看了，
ถ้าคุณหันกลับมาบางทีคุณอาจจะกลายเป็นปีศาจหมูแล้วก็
你肯定会变成豚妖，把我给吃了。
จัดการหนูก็ได้
<laughs>
เอ๋ ฉันก็ไม่ดูเป็นปีศาจขนาดนั้น หนูกลัว
我怕
จะทำยังไงจริงๆอะมันเยอะเกินไปไม่ไหวอะ
了，不知道怎么过，
ฉันคิดว่าคุณจะแทงฉันหนูแล้วมัน
是一会儿就想着要吃两爷。
บ้าจริง
两爷，
คุณเหลียงหนูขอโทษ หนูไม่ทำอีกต่อไปแล้ว
对不起，对不起，我再也不敢
ไม่ทำแล้ว
了。
โอ้ นางใบ้นี่ ก็เช็ดที่ตาเธอออกไป แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยอะตอนที่เธอร้องไห้เธอก็ได้แต่ขอโทษฉันไปเรื่อยๆแฮะ โอ้ย เดี๋ยวร้องไห้ ตัวสั่นเทาไปหมดเลย เธอคงกลัวจริงๆสินะเนี่ย แล้วก็ขอฉันยกโทษให้เธอด้วย เออ แต่ฉันอยากจะเห็นอยู่ ที่เธอพูดมันก็ถูก แต่ตอนนี้เธอมีมีดอยู่ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามว่าเธอพูดอะไร ฉันก็ยังสงสัยอยู่ดีแหละ แล้วมากกว่านั้นนะ เธอพยายามจะแทงฉันด้วยมีดอันนั้นน่ะ จริงๆแล้วฉันควรจะฆ่าเธอไปแล้ว ไม่ว่าเธอจะพูดอะไรก็ตามนะ ฉันหยิบมีดขึ้นมา และหันมีดไปหาเธอ ยกมือฉัน เหมือนกับว่าฉันจะแทงเธอ
良爷不要杀我，良爷不能杀！
คุณเหลียงอย่าฆ่าหนูเลย หนูคุณทำไม่ได้นะ
我再也不敢了，不敢了！
หนูไม่ทำอีกแล้ว หนูไม่ทำอีกแล้วหนูสาบานเลย ฉันจะฆ่าเธอแน่เฮ้ย
饶我一命，良爷！
ยกโทษให้หนูเถอะนะ คุณเหลียง
我以后长大了给你存钱，
หนูจะทำให้คุณ รวย หนูจะตอนที่หนูโตมา
想你白吃白喝，给你修生寺，
หนูจะให้ทุกอย่างเลย หนูจะสร้าง
做金山。
สวนให้คุณ หนูจะสร้างรูปปั้นทองคำให้คุณทุกอย่างเลย
饶我吧！
ขอร้องละ ยกโทษให้หนูทีเถอะนะ โอ้ไม่ เธอกลัวไปหมดเลยอะ ขาจะยืนไม่อยู่แล้วด้วยซ้ำ ร้องไห้ แบบไม่หยุดเลยอะ กลัวมากๆ เธอพยายามจะหนี หนีแบบ สุดยอด เธอพยายามเตะขาของเธอ พยายามจะหนีไป ถ้าฉันไม่จับเธอไว้แล้วก็หัวเธอกระแทกพื้นแน่นอนเลย ตอนคืนนี้มันมืดเกินไปที่จะเห็นได้ชัดเจน แต่ฉันก็รู้ได้ว่าเธอกลัวมากๆเลย บางทีเธออาจจะทำตัวเองเปียกก็ได้นะเนี่ย ถ้าฉันผลักเธอไปนิดนึงอะ มันก็ฟังดู make sense นะ จริงๆแล้วอะ เห็นเธอแบบนี้ มันก็ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนิดหน่อย เมื่อกี้เธอดูโตเกินไปหน่อยนะ เธอพูดได้ลื่นมากเลยอะ ก่อนหน้านี้เนี่ย มันทำให้ฉันสงสัยเลยแหละ แต่ตอนนี้เธอดูกลัวจริงๆแฮะ เหมือนจะเริ่มเหมือนกับ อายุของเธอขึ้นมาแล้วสิ ถ้าดูจากการถือมีดของเธอแล้ว เธอไม่ได้มีความสามารถเท่าไหร่ ถ้าฉันไม่พลาดหรืออะไรแล้วก็เธอไม่มีทางฆ่าฉันได้อยู่แล้ว หลังจากคิดมาแล้ว ฉันก็ ลดการ์ดลงนิดหน่อย ในขณะเดียวกัน การที่คิดจะฆ่าเธอก็หายไปแล้วแหละ ลุกขึ้นมา ฉันเก็บมีดขึ้นไปแล้วก็ ดึงเธอขึ้นมา เธอมองหน้าฉันด้วยความกลัว แล้วก็ตกใจที่ฉันทำให้ชีวิตเธออยู่ๆก็ให้ชีวิตเธอขึ้นมานะ ฉันจะให้เธอมีชีวิตอยู่ในครั้งนี้นะ ไม่ฆ่าเธอก็ตอนนี้ เท่านั้น ขอบคุณนะ คุณเหลียง
谢谢良爷，我就知道良爷不是妖怪，
หนูรู้ว่าคุณไม่ใช่ปีศาจอยู่แล้ว
是好人。
คุณเป็นคนดี แน่นอนล่ะ ฉันไม่ใช่คนดีรู้ไหม คืนนี้น่ะ ฉันไม่สามารถทำเป็นว่ามันไม่เกิดขึ้นได้หรอกรู้ไหม ฉันทำหน้าเย็นชาเข้าไป หลังจากคำพูดฉัน เหมือนเธอก็กำลังจะ ทำสบายตัวแต่หลังจากนั้นเธอก็แข็งทื่อขึ้นมาเลย หันหน้าไปอีกทาง ฉันสั่งเธอไปอย่างนั้น เธอทำตามแล้วก็หันหลังไปอีกทางหนึ่ง คุณเหลียง
梁爷，
คุณจะทำอะไรเหรอ
你要做什么？
ฉันจะลงโทษเธอยังไงล่ะ
怎么罚我？
ยังไงอะ เอาละ เอากางเกงออก ฮะ เหลียงไม่ทำอะไรอะเหลียง ฮะ เอากางเกงออก ได้ยินฉันไหมเนี่ยฮะ ฉันจะโกนใส่เธอ ด้วยเสียงดัง ทำให้ ตัวเธอสะดุ้ง หนูไม่อยากถอดเสื้อออกนะ
我不想脱。
เหลียงทำอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้ว <laughs> ถ้าเธอไม่ทำ ฉันจะฆ่าเธอตอนนี้แหละ
梁爷到底要做什么？
แล้ว คุณจะทำอะไรกันแน่คุณเหลียง นั่นเสียงจะทำอะไรวะเหลียง เสียงของเธอเริ่มสั่นกลัว เต็มไปด้วยความลังเล ฉันก็สงสัยแล้วว่าทำไมอยู่เธอก็ไม่ยอมเชื่อฟังฉันซะงั้นน่ะ ทำไมจัดการไอ้เด็กนี่มันลำบากอย่างนี้วะเนี่ย ฉันก็บอกแล้วว่าฉันจะไม่ฆ่าเธอ ทำไมเธอไม่ยอมรับโทษง่ายๆอย่างนี้นะ เธอจะทำอะไรกันแน่วะเนี่ย อ๋อรับโทษ อ๋อ โอเค <laughs> โอเค เธอคิดอะไรอยู่กันแน่นะ นี่ฉันต้องไปบังคับให้เธอถอดกางเกงแล้วสินะเนี่ย แต่ก่อนหน้านั้นเธอก็พูดอะไรบางอย่างให้ทำให้ฉันนิ่งไปเลย
梁爷，
คุณเหลียง
你不能犯法。
คุณทำอะไรที่ผิดกฎหมายอย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้
弟弟跟我说过，
พ่อบอกหนูว่ามันมีกฎอยู่ว่าเขาไม่ให้
法有规，禁幼女12 岁以下者斩决。
เด็กที่อายุต่ำกว่า12 ปีงั้นไม่ได้จะโดนประหารนะ เอ๋
我不满12，
หนูยังไม่12เลยนะ
梁爷要34，
คุณเหลียง คิดอีกทีนึงเถอะนะ ขอร้องล่ะ
34。
ฉันนิ่งไปเลยอะ ตอนที่ฉันกำลังจะพยายามดึงจริงเธอลงมานะ โอ้ <laughs> ฉันไม่ได้คิดเลยว่าเด็กนี่มันจะคิดอะไรอย่างนั้นด้วย บ้าจริง ฉันบอกให้เธอหันหลังไปแล้วก็ให้เธอถอดกางเกงออก ฉันก็คิดแค่ว่ามันเป็นแค่การลงโทษธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองอะ ฉันแค่อยากจะเอา แส้ แบบไม้มะยมมาตีก้นเธอแค่นั้นเองอะ ให้มันมีรอยแดงสัก3รอย แต่ฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยแฮะ ทำไมเด็กนี่มันถึงคิดอะไรอย่างนี้ได้นะ ไม่อยากให้เชื่อเลย แม่งเอ้ย แต่สักพักหนึ่ง เหมือนว่าฉันจะรู้สึกเหมือนเด็กมากกว่าเธอซะอีกนะเนี่ย บ้าจริงเลย กูก็คิดเหมือนกันไม่ใช่อะไรหรอก มันทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆแฮะ ทำให้อารมณ์อยากลงโทษของฉันมันเปลี่ยนไปยังไงไม่รู้ อย่างมันบ้าไปหมดเลยฉันทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ยถึงจะสอนเธอได้เนี่ย ฉันไม่คิดว่า อันล่างควรจะกดเท่าไหร่ <laughs> ไม่น่า ไปตีเธอเลยแล้วกัน อธิบายมากกว่านี้อาจจะยิ่งกว่าเดิมนะ มันจะลง YouTube ไม่ได้เอานะ <laughs> ถ้าไปอันล่างเนี่ย ตีแม่งเลยแล้วกันนะ ฉันไม่อยากอธิบายอะไรเธอต่อไปแล้วล่ะ พอแล้ว แค่ตีก็พอ ปุ๊ ฉันหยิบมีดขึ้นมาที่เธอเพิ่งใช้เมื่อกี้ มาหั่นไม้เรียวแถวๆนี้ ตอนที่ฉันตัดเธอก็หลับตา หลังจากนั้นไม่นานฉันก็วัดว่าอันไหนมันพอดีกับมือฉัน แล้วก็ดูความหนาของมัน นี่แหละดีเลยล่ะ นี่แหละสุดยอดที่จะตีเธอเลย
良爷，你这是要做什么？
คุณเหลียง คุณจะทำอะไรอะ ทำอะไรเหรอ แน่นอนอยู่แล้วฉันจะตีก้นเธอยังไงล่ะ คิดว่าฉันจะทำอะไรกันแน่เฮ้ยในตอนนี้เนี่ย นี่มันคือเวลาแห่งการลงโทษ
嗯，
เอ๊ะ
良爷是要打我屁股，
คุณจะตีก้นฉันเหรอ
那你打吧，
งั้นก็ได้งั้น
就是
เอาเบาๆหน่อยนะ โอเคไหมขอร้องล่ะ
打轻点行不行？
เอาละ เอากางเกงลงมา หรือฉันทำให้เฮ้ย
我脱，
หนูจะทำ หนูจะทำ
我来脱。
น้องใบรีบที่จะ ปลดกางเกงของเธอออก ใช้นิ้วของเธอในการปลดข้ออันนี้ออกมาแล้วก็ปล่อยมันออกมา แสงตอนกลางคืนกับต้นไม้ยาวๆมันทำให้ฉันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ฉันได้ยินเสียงเหมือนเสื้อไปอยู่ที่พื้นแล้ว เธอน่าจะ ถอดเสร็จแล้วหรอมั้ง อย่างก็ตามเธอถอดกางเกงแล้ว ใช่
良爷，
คุณเหลียง
我已经脱了，
หนูถอดเรียบร้อยแล้วล่ะ
打轻点行不行？
อย่าตีหนูแรงได้ไหม โอเคนะ ฉันไม่อยากจะพูดเธอกับเธออีกต่อไปแล้วล่ะ ทุกๆอย่างเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว ได้เวลาเริ่มแล้วแหละ มันฟังดูประหลาดมากเลยนะ บทพูดเนี่ย ฉันยกมือฉันขึ้นมา ก่อนที่จะเปลี่ยนกลายไปเป็นไม้เรียวนี่ แล้วก็จัดการ เปี้ยเธอ โอ้ ทำไมตีตรงๆเลยล่ะ
打了！
ก็ถ้าตีไม่ตรงมันจะไปโดนได้ไงอะปุ๊ เออ <laughs> เฮ้ย
不敢了，
หนูไม่ทำอีกต่อไปแล้วคุณเหลียง ขอร้องล่ะ อย่าพอแล้วไม่ตีแล้วได้ไหมอะ เออ ปะ แม่งเอ้ย เออ โอ้ย แต่มันจะฆ่าผมนะ มันก็
好疼，
มันเจ็บจังเลยอะเจ็บ
辣辣的疼，
มากๆเลยมากเกินไปด้วย
太疼了。
คือถ้าแค่ตีก้นมันคงไม่เป็นไรมากหรอกมั้งมันจะฆ่าผมเลย เธอเช็ดน้ำตาของเธอออกแล้วก็ดึงกางเกงเธอขึ้น ฉันตีเธอไป3รอบ เธอไม่ค่อยขัดขืนเท่าไหร่ เพื่อจะไม่ทำให้เธอมีปัญหาในการเดินในวันพรุ่งนี้ฉันก็ลดแรงของฉันไปแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ย ยังไงฉันก็มั่นใจว่ามันจะทิ้งรอยแดงไว้อย่างแน่นอนเลยล่ะ เอาล่ะชีวิตเธอน่ะโดนไว้ชีวิตไปตอนนี้ก่อนนะ แค่วันนี้เท่านั้น ฉันจะเก็บความลับนี้เอาไว้โอเคไหมถ้าอย่างนี้มันรู้แล้วก็เธอโดนมันกินแน่นะเข้าใจไหม ฉันจะดูเธอให้ใกล้ๆในการเดินทางครั้งนี้นะ ถ้าเธอพยายามทำอะไรอีกแล้วก็ฉันจะฆ่าเธอแน่นอน เข้าใจไหมฉันจะแหกกฎตัวเองแน่นอน ตอนที่กำลังกลับไป เธอเหมือนรู้สึก ไม่ค่อยดีหลังจากที่โดนลงโทษไปตอนนั้น เธอเดินตรงไป ฉันก็ถามเธอไปด้วย ในขณะเดียวกันเธอก็ตอบคำถามกลับมา พอฉันคิดดูแล้วเธอดูไม่เหมือนเด็ก9ขวบเลยนะเธออายุเท่าไหร่กันแน่เนี่ยฮะ
11岁，
11ปี
天启元年生人，
หนูเกิดตอนปีเทียนฉี่
属鸡。
ปีหนูปีไก่เนี่ย ก็แต่เธอดูตัวเล็กเหมือนเด็ก9ขวบเลยนะ
我吃的少，
หนูกินน้อยแล้วหนูก็ตัวเตี้ยด้วย
长得矮。
แล้วเธอชื่ออะไรล่ะฮะ
满岁。
แมนซุย เธอหยุดไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะพูด2คำนั้นออกมา เธอเขียนมันยังไง
不会写，
หนูไม่รู้
只知道穗是吃的那个穗。
ว่าเขียนยังไงอ่ะ หนูรู้แค่ว่าซุยมันแปลว่า เมล็ดข้าว แสดงว่าพ่อกับแม่เธอที่ทำงานเป็นฟาร์มจริงเสียเนี่ย
真的，
จริงๆนะ
到洛阳城后，
ถ้าถึงทุกอย่างแล้วหนูสามารถ
你可以去查。
บอกได้เลยแหละ ยืนยันได้ แล้วถ้ามันไม่จริงล่ะฮะ
若有假，
ถ้าหนูโกหกแล้วก็ ขอให้ครอบครัวของหนูต้องทรมาน
我全家不得好死。
เดี๋ยวทำไมถึงไปลงครอบครัวตัวเองล่ะ <laughs> ฉันจะไปจัดการดูเองแล้วกันนะ ไม่ต้องมาสาบานอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันไม่ชอบถูกโกหกใส่เข้าใจไหม ถ้าเธอโกหกฉัน ฉันจะฆ่าเธอแล้วก็ฆ่าครอบครัวของเธอด้วย โอ้ดุจังเลยเลียง ฉันเตือนเธอไปอย่างนั้นนะ หลังจากได้ยินคำขู่ฆ่าครอบครัวเธอทั้งหมดแล้ว เธอก็ตัวสั่นแล้วก็เงียบไป บางทีเธออาจจะแค่กลัว หรือไม่ก็บางทีอาจจะเหนื่อยหลังจากที่ร้องไห้เมื่อกี้ก็ได้นะ ยังก็ตามเธอก็เดินอยู่ข้างหน้าฉันอย่างเงียบๆ แล้วก็ไม่พูดอะไรต่อไปแล้วอ่ะ แสงจันทร์ส่องมาที่เงาของเธอตอนที่เธอกำลังเดินทางผ่าน ใบไม้ของภูเขานี้ จากข้างหลัง เธอดูผอมมาก เหมือนกับ สัตว์ป่าเดียวดาย แมนสวยกันเหรอ สวยมันแปลว่าจมูกข้าว ฉัน พูดชื่อเธอในใจอย่างเงียบๆ ชื่อนี้มันก้องอยู่ในหัวของฉันเกี่ยวกับความหวังของครอบครัวทำฟาร์ม เหมือนกับ ขอให้ฟาร์มนี้มีแต่จมูกข้าวเต็มไปหมดเลย อยู่ก็มีบางภาพบางอย่างเข้ามาในหัวของฉัน เหมือนฉันเห็นนาข้าวเต็มไปหมด เป็นนาข้าวที่ อยู่กลางแสงอาทิตย์สุดลูกหูลูกตาเหมือนกับสีทอง มีลมแรงๆซัดเข้ามา ทำให้เกิดคลื่นในแม่น้ำขึ้น ครอบครัวของเธอจับมือเธอไว้ แล้วก็ไปเล่นกลางคลื่นนั้น เธอหัวเราะ แล้วก็ไปวิ่งเล่นอยู่ที่นั่นพร้อมกับรอยยิ้มที่มีความสุข